กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับช่องอำพล channel สิพาท่านผู้ชมนะครับมาตามต่อนะครับกับแม่ตะเคียนทองเจ็ดร้อยปีนะครับอยู่วัดโคกโบสถ์ตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมงวดนี้ผมมาตามให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นงวดที่สามนะครับหลังจากที่ผมขอมาสองงวดเพิ่นให้มาแล้วงวดหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับได้เลขธูปมาสองเจ็ดห้านะครับสองเจ็ดห้าถือว่าเพิ่นให้นะครับไว้รัฐบาลมาออกเจ็ดสองนะครับท่านผู้ชมงวดนี้มาตามต่อนะครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับแม่ตะเคียนทองเจ็ดร้อยปีหุ่นหุ่นรูปไอ้หุ่นที่เพิ่นตั้งไว้ผู้ชายขึ้นลมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งจะเข้ากันเอ๊ะคือลมได้ว่าแม่นลมแห้งบ่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมพอดีอ๋อสงสัยลมแห้งนะครับท่านผู้ชมลมแห้งครับหุ่นชุดเพิ่นกะล่นนะครับท่านผู้ชมโอ้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบชุดหยิบชุดขึ้นไปตั้งใหม่ก่อนได้ครับท่านผู้ชมฝนเพิ่งตกไปนะครับท่านผู้ชมอืมนะครับเดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาชุดห้อยไปก่อนครับนะครับท่านผู้ชมอืมฝนตกเบิ่งก่อนว่าเพิ่นมีหมายเลขชุดบ่ครับบ่มีนะครับท่านผู้ชมนะครับอืมคุณผู้ชายเพิ่นก็ล้มนะครับสงสัยจะตั้งขึ้นบ่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าขาเพิ่นหักนะครับขาตั้งหักนะครับบ่เป็นหยังนะครับท่านผู้ชมเนาะอืมนะครับในส่วนตรงนี้ก็หล่นฝนเพิ่งตกไปนะครับท่านผู้ชมนะครับมาถึงแล้วเด้อแม่ตะเคียนทองเจ็ดร้อยปีงวดนี้มาตามให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยอยากให้แม่ตะเคียนนี่มอบโชคลาภให้งวดนี้ให้เข้าสองงวดติดๆเด้อแม่ตะเคียนเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านเพิ่นตั้งความหวังอยากมีโชคลาภกับแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีจังไดมาครั้งนี้กะให้สมหวังอีกเด้อแม่ตะเคียนเด้อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮามาจุดธูปเทียนนะครับกราบไหว้กันครับ นะครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะครับเข้ามาตามต่อนะครับกับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีนะครับ หลังจากที่เฮาพยายามมาขอเพิ่นนะครับถึงสองครั้งนะครับท่านผู้ชม นะครับครั้งที่สองเพิ่นก็ให้โชคเลยนะครับงวดที่ผ่านมาผมจุดเลขธูปได้สองเจ็ดห้านะครับ ถือว่าเพิ่นเริ่มให้โชคแล้วครับท่านผู้ชมนะครับหวยรัฐบาลมาออก เจ็ดสองนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวงวดนี้เฮามาตามกันต่อนะครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมื้อนี้ผมก็ได้เตรียม ผลไม้มานำนะครับท่านผู้ชมอย่างละอย่างละหน่อยหนึงนะครับท่านผู้ชมเพื่อมาไหว้นะครับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีแล้วก็ จุดธูปเทียน ขอโชคลาภเพิ่นนะครับบ่ว่าจะเป็น ขอทางเซียมซีกับเลขธูปนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับท่านผู้ชม จากนี้ไปกสิมาจุดธูปนะครับเพื่อ บอกกล่าวนะครับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีแล้วก็ขอโชคลาภนะครับ นะครับท่านผู้ชมมาบอกกล่าวแล้วก็ขอโชคลาภไปพร้อมๆกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบสาธุเด้อแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีมื้อนี้ช่องอำพล channel ร่วมทั้ง เอฟ ซี ทุกๆท่านตั้งใจเดินทางมากราบไหว้แม่ตะเคียนทองและขอโชคลาภในงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมเอ่อสิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาครั้งนี้ตั้งความหวังไว้อยากให้แม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีได้มอบโชคลาภให้ต่องวดในงวดที่จะถึงนี้ขอให้มาทางเลขธูปหรือเซียมซี่สองโตสามโตขอให้เขาตรงๆเต็มๆเด้อแม่ตะเคียนทองเลยสาธุนะครับท่านผู้ชมผมก็สิเสี่ยงทายนะครับหยิบเลขธูปนะครับเพื่อมาจุดขอโชคนะครับกับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีนะครับนะครับได้ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ช่วงที่รอเลขธูปผมก็สิเขย่าเซียมซีนะครับ เพื่อขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมไม้แรกนะครับ ได้หมายเลขแปดครับท่านผู้ชมหมายเลขแปดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นหมายที่สองกัน นะครับท่านผู้ชมไม้ที่สองนะครับ ได้หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขสี่ได้มาเป็นแปดสี่แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่สามกัน นะครับ ไม้ที่สามนะครับ ได้หมายเลขห้านะครับแปดสี่ห้า นะครับแปดสี่ห้านะครับ งวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ กับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีนะครับท่านผู้ชมนะครับแปดสี่ห้านะครับ นะครับท่านผู้ชมช่วงที่รอเลขธูปนะครับ ผมกับสิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปซองเมืองตามต้นตะเคียนมันนะครับ เพื่อว่าจะพอโชคลาภนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเบิงตามต้นตะเคียนแล้วก็ค่อยมาเบิงเลขธูปกันครับท่านผู้ชม ช่วงที่รอเลขธูปอยู่นะครับ ผมสิพาท่านผู้ชมนะครับ อ่าส่องดูตัวเลขนะครับ ตามต้นตะเคียนมันครับ เพื่อว่า จะพอโชคนะครับ อันนี้คือแม่นางตะเคียนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ที่เพิ่น ปกปักรักษาต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ นะครับ พอดีช่วงที่ผมกำลังเข้ามานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว สอยเพิ่นล่นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหยิบขึ้นมาไว้ก่อน เพื่อให้หุ่นเพิ่นล่มลงไปนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้คือตามต้นตะเคียนนะครับท่านผู้ชมผมก็จะ พาท่านผู้ชมนะครับ ส่องดูตัวเลขนะครับบ่รู้ว่าจะพอตัวเลขบ่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเพิ่นจะให้เพิ่นก็สิให้เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชม อืม อันนี้ครับท่านผู้ชม คล้ายๆเลขบ่ครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวครับท่านผู้ชม คล้ายๆเลขเจ็ด เก้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นคือผมบ่ครับ เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับท่านผู้ชม เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ดูแบบเป็นตัวเลขธรรมชาติเลยนะครับ หรือว่าเพิ่นจะให้เลขตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เจ็ด เก้าหนึ่ง นะครับ อ่ะท่านผู้ชม เอาแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมเนาะบ่ต้องเบิ่งหลายจุดนะครับ เดี๋ยวจะเกิดการสับสนนะครับท่านผู้ชม นะครับ แม่ตะเคียนทองนะครับ อายุเจ็ดร้อยปีนะครับ พยายามมาขอนะครับ ในที่สุดเพิ่นก็ให้โชค นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากอะ เพิ่นให้มาสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับทางเลขถูก นะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเพิ่นจะให้ เลขเด็ดทางเซียมซี่หรือเลขธูปนะครับ แต่ว่าเห็นอยู่ต้นตะเคียนแล้ว เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ เห็นชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับต้องขอกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆคลิปเลยที่ช่องอำพลมาขอโชคลาภนี่ นะครับ อ่าให้รับชมคลิปไว้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ นะครับงวดนี้ก็ อยากให้แม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปี เพิ่นได้มอบโชคลาภให้ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อยากให้เข้าอีกตรงๆเต็มๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกันครับว่า มาขอกับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปี จะ ได้ตัวใดนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แล้วครับเพิ่นให้เขาแล้วครับสองเจ็ดเจ็ดสอง นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูป ใหม่ไปสองตัวแล้วครับท่านผู้ชม ตัวที่สองนี่ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าตัวแรกนี่ได้มาเป็นหมายเลขสอง นะครับได้มาเป็นหมายเลขสองแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองที่สามกันนะครับ นะครับกับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีนะครับท่านผู้ชม จังไดกับมาครั้งนี้ก็อยากให้แม่ตะเคียนเพิ่นเหลือตนอยู่แล้วครับให้เพิ่น ได้มอบโชคลาภให้ให้เขาเป็นงวดที่สองนะครับ นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่กำลัง มีความทุกข์ความยากนะครับเป็นหนี้เป็นสินก็อยาก ได้โชคจากแม่ตะเคียนทองนี่แหละ ที่ได้นำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อว่าโชคดีจะได้ มีเงินไปปลดหนี้ปลดสินนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ นะครับเลขธูปตัวที่สองกับใหม่ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าตัวแรกได้มาเป็นห้านะอ่าเป็นสองนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตัวที่สองนี่น่าจะเป็นเลขห้าบ่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ใหม่ไปอีกจักหน่อยกันครับก็จะชัดเจน นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปตัวที่สองนะครับก็ใหม่ไปเรื่อยๆแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ น่าจะเป็นหมายเลขห้านะครับท่านผู้ชม นะครับหมายเลขห้า ได้ออกมาเป็นสองห้านะครับท่านผู้ชม สองห้าเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันครับว่า มาขอโชคอยู่กับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปี งวดของวันที่ สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจะได้ตัวใดนะครับท่านผู้ชม นะครับ สองห้าเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันครับ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปตัวที่สามนะครับก็ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า แม่ตะเคียนทอง อายุเจ็ดร้อยปีมันจะให้โชคอีกบ่ครับงวดนี้นะครับต่องวดบ่ แต่ก็อยากให้แม่ตะเคียนทองเพิ่นมอบโชคลาภให้อยู่ครับ ให้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านจะหมดหนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เลขธูปตัวที่สามนะครับท่านผู้ชม นะครับเริ่มจะโผล่หัวขึ้นมานิดๆนะครับ เหมือนธูปจะแตกนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ก็บ่แตกนะครับ นะครับตัวที่สามนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสองห้านี่ชัดเจนนะครับสองห้านี่ชัดเจนมาก นะครับ นะครับรออีกจักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปตัวที่สามนะครับ ไม่เริ่มจะชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชม นะครับอีกนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับน่าจะเป็นเลขสองนะครับท่านผู้ชม นะครับเมื่อนี้ก็มาตามต่อให้แล้วครับกับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีนะครับซึ่ง หวังว่ามาครั้งนี้นะครับแม่ตะเคียนทองเพิ่นจะมอบโชคลาภให้ต่องวดนะครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้มาตรงๆเต็มๆนะครับเลขธูปที่จุดได้เมื่อนี้นะครับคือสองห้าสองนะครับ สองห้าสอง นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่รับชมคลิปนี้นะครับโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม มาตามต่อให้แล้วครับกับแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยปีนะครับ มาครั้งนี้ก็หวังว่าแม่ตะเคียนทองนะครับเพิ่นจะให้โชคเฮาต่องวดนะครับในงวดของวันที่สิบหก มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอยากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องของพ้น channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ